นะครับแล้วก็จะพบกับพี่น้องกราบขอโอกาสจากพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลา
มีโอกาสได้ซื้อรถคันแรกนะครับดีใจ ในขณะเดียวกันก็เป็นหน้าที่ของผู้บริหารเมืองที่จะต้อง บริหารจัดการดูแล วัน ทำให้ ปัญหาจราจรนั้นนะครับ มี รุนแรงขึ้นนะครับ แอปพลิเคชันซึ่งพี่น้องประชาชนสามารถใช้ iPhone เรียก ข้อมูลได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเราจะปรับปรุงระบบให้ดีขึ้นตามลำดับ จะรับฟัง สิ่งดีๆที่ผมจะนำเสนอ ส่วนพี่น้องประชาชนจะตัดสินใจอย่างไรในวันที่ 3 มีนาคม ผมน้อมรับอยู่แล้วผมเกรง
สี่จุดครับแต่ละจุดมีมากกว่าหนึ่ง สี่วงนะครับตอนนี้
ขอโอกาสให้กับเบอร์ 16 นะครับเบอร์ 16 นะครับอยู่ตรงนี้ครับคนดีคนเดิมนะครับคุณชายสุขุมพันธ์นะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ